ครับต่ออีกคลิปครับนี่ก็จะเป็น สระบัวครับไม่มีอะไรให้ดู นี่ครับ สระบัว ดูแล้วเย็นสบายตาดี เดี๋ยวจะพาไปต่อ ไปดูน้องๆ ที่อยู่ทางรอบนอกครับเพราะช่วงนี้ตอนเย็นน้องๆเขาออกมาจาก ข้างในป่าเยอะเลยครับออกมาเดินถนนรอบนอก ไปดูกันครับ ครับข้างบนก็จะมีนก บินออกมาเยอะเลยครับช่วงเย็นเขาจะออกมา ออกมาจากในป่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไป ที่ไหน ก็น่าจะเป็นนกที่ออกหาหากินตอนกลางคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เห็นเขาบินออกไปไปท้องทะเล จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ ดูเนี่ยครับน่ารักน่ารักเล่นกัน สนุกไปเลย อ่ะก็จะมีแม่ มีพี่ อยู่ข้างๆ ก็จะมีแม่ๆครับเลี้ยงลูก ออกมาข้างนอก ถ้าเขาดูอย่างนี้ก็น่ารักดีครับ ถ้าไม่เขาไม่ทำร้ายคนหรือว่าแย่งข้าวของ ก็ดูน่ารักดี ดูครับนี่ดูดิ รู้สึกเขาจะดึงหญ้ากินกัน ดูครับ ผมว่าหญ้าน่าจะเป็น เหมือนสมุนไพร ที่ช่วยในการขับถ่าย ให้เขานะครับ นี่ครับ ยังไม่ทราบว่าเขาเขา ต้องกินหญ้าเพื่ออะไรครับ <coughs> เหมือนเป็นการระบายไหมครับ เหมือนพวกแมวไหม ที่ต้องกินหญ้าเนาะ ไม่แย่งนะ ไม่แย่ง ไม่แย่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ของกิน ไม่ใช่ขนม อืม อ่า ไม่กลัว ไม่กลัว แค่ขยับเข้าไปใกล้ ตัวเล็กเขาก็วิ่งหนีละ น่ารัก น่ารักครับ
Hello，你好，你好，你好，你看这是什么东西？你看，你看，这是什么？对对对，来看看，好多猴，好多猴，好多猴。
ข้างล่างก็มีลิงครับ ข้างบนไม่ใช่ลิงกำลังบินนะครับ แต่เป็นนก นกกำลังบิน ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าเขาคือนกอะไร นกกระสา หรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาบินออกทะเลนะครับ สงสัยไปหากินตอนกลางคืนหรือเปล่า แต่ตรงเนี้ยคือลิง บินยังไม่ได้ครับ ยังไม่มีปีก มีแต่พุง พุงห้อยไปแล้ว ก็จะให้ดูหลายๆอิริยาบถของเขานะครับ นะครับ มีแอบมองด้วย มีแอบมอง นั่นกำลังอยู่กลางถนนเลยครับเนี่ย ข้ามถนนมากัน ระวังรถด้วยแล้วกัน เยอะเลยครับ เพื่อนๆที่พาเนี่ยครับ มาใกล้เลย เขาไม่กลัวเรานะครับ ผู้ปกครองท่านไหนที่พาน้องๆมาดูลิงก็แบบให้ระวังด้วยครับ อย่าให้น้องๆเข้าไปใกล้ หรือถ้ามีข้าวของอะไรที่ถือมาด้วยก็ต้องระวัง เพราะเขาไม่รู้หรอกครับว่าในกระเป๋าเรามีของมีค่าอะไร แก้วแหวนเงินทอง ถ้าเกิดว่าเขาหยิบฉวยไป เราจะเดือดร้อน เฮ้ย เนี่ยเขาจะมา เนี่ยตะกี้ตัวเนี้ยเขาเดินเข้ามา จะมาชาร์จผม เขาเห็นผมถือน้ำ ไล่ไป แต่ถ้าเป็นเด็กนะครับนึกถึงเด็ก ถ้าเป็นเด็ก เขาก็จะไม่กลัว หมายถึงลิงนะครับไม่กลัวเด็กไม่ใช่เด็กไม่กลัวลิงเด็กไม่รู้อะไร บางทีเจอลิงที่ดุๆก็ จะอันตรายมาก นี่ เจ้าถิ่นมาแล้ว ตัวพ่อมาแล้วครับ นู่นไปนู่นแล้ว มาคอยดูแล กลุ่ม ลูกๆ มาคอยดู แม่ลูก ว่าอยู่ตรงไหนจุดไหนมั่ง เขาแค่ที่มองหาครับ นี่เอาตัวนี้เลย ชัดๆ เมื่อกี้เขาเขาจะเข้ามาชาร์จผมอะผมไล่ไป ก็ถือว่า ลิงก็ถือว่าเป็น เหมือน บรรพบุรุษของมนุษย์เรานะครับ จากทาง ชีววิทยา ที่เขาว่าไว้ครับ สายพันธุ์มนุษย์ ก็มี สายพันธุ์กำเนิดมาจาก ลิง ที่วิวัฒนา การ ดูครับตรงนู้นเยอะเลย จากที่เดินสี่เท้าก็ ผ่านมา นมนานสมัย ยุคหินเก่ายุคหินใหม่ มาจนถึง ยุค ที่ไดโนเสาร์ล้มสลายไป ก็จะมา วิวัฒนาการ เดินจากเดินสี่ เท้าก็จะเดินสองเท้า ก็ค่อย ปรับเปลี่ยน วิถีการดำรงชีวิตประจำวันไป สุดท้ายก็จะ กลายมาเป็นการเดินสองเท้า รู้จัก จากที่เคย จับสัตว์ ต่างๆกินเป็นอาหาร โดยที่ไม่ต้องมาปรุง ให้สุก ก็จะมา รู้จักไฟ รู้จักการปรุงอาหาร จนกลายมาเป็น มนุษย์คนเราเหมือนทุกวันนี้ แอดก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่เป๊ะๆนะครับ ก็ จำมาบ้างจาก ที่เคยเรียนมานะครับ ก็จำได้มั่งไม่ได้มั่ง ตะกี้ตัวเนี้ยครับ ก็ จะเข้ามาใกล้ๆ ตอนแรกก็ทำหน้าดู น่ารักดี พอเข้ามาใกล้ๆก็มี อาการที่ว่าจะมาชาร์จเรา จะมาแย่งของเราอะไรประมาณเนี้ย กินหญ้าไปก่อนครับ ถ้าหากว่ายัง ติดไฟหุงข้าวกินไม่เป็น ก็ต้องกินหญ้าไป เหมือนวัวเหมือนควายนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นวิถีชีวิต ของพวกเขาเหล่า ลิงวานรทั้งหลาย ก็น่ารักไปอีกแบบครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้ หากคราวหน้าได้มาเที่ยวที่ป้อมพระจุลอีกนะครับ ก็จะ หาภาพ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้มาฝาก เพื่อนๆอีก ก่อนจบคลิปก็ มาดู คู่นี้ครับ นั่งจูจีกัน ฮัลโหล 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 อู้ จ๋อจ๋อจ๋อ จ๋อจ๋อ มองกล้องหน่อยเร็ว อันน่ะ โอเค แค่นี้นะครับ